หยุดฟังทางนี้ก่อน ตอนนี้ร้าน ddeed มีจำหน่ายไอเทม map ใหญ่ๆ อย่าง Grow a Garden สัตว์เลี้ยงสุดเทพสุดโหด ราคาถูก 99 คือในป่า มีคลาสไซบอร์กคลาสเอเลี่ยน และไก่เพชร Steal a Brainrot มีทั้งมังกร มีทั้ง Los มีทั้งสปาเกตตี้ Plants vs Brainrot มีทั้งเซตฟาร์ม เซตทำ damage เซต rebirth ทุกเกมที่พูดมามีกด game pass ทั้งหมดมีเติม Robux ด้วยนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย
ทุกคนเห็นผมเปลี่ยนไปใช่ไหมล่ะ ก็ไม่แปลกหรอกนะครับ ผมก็เปลี่ยนเกือบเกือบทุกคลิปแหละ มาเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความลับของเจ้านี่เลยที่ทุกคนสงสัยในคลิปผมตอนนู่นนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวนี่ทุกคนจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มันทำอะไรได้ นี่ผมวางมันไปเลย 13 อัน ที่ทุกคนจะได้เห็นตอนนี้ก็คือความลับของแมวกับไข่ดาวนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวแบบไข่ดาวแต๊ะๆเลยนะครับ นี่แต่ไม่มีซอสราดนะ ก็เอาวางไว้ตรงนี้ ไข่ดาวหาได้จากในนี้เลยนะครับ กดมาที่ Battle Pass มาที่ Store นะครับ จะอยู่อันนี้เลยใช้ประมาณ 600 แต้มนะ ในการซื้อ 1 อัน แล้วก็แมวตัวนี้ใช่ แมวตัวนี้จะชอบกินไข่ดาวเป็นพิเศษนะครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้ทุกคนดูทั้งหมด 7 ตัวนะ เอ้ยกบไม่เกี่ยว ความสามารถมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นกับสัตว์ตัวอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นกับแมวเมื่อไหร่นะ มันจะทำงานเหมือนแพนเค้กเลยนะครับ ก็คือแพนเค้กมันจะมีความสามารถโดยการดึงดูดสัตว์มาให้มันมาหาแพนเค้กนะครับ แต่ไข่ดาวจะไม่ใช่อย่างนั้น ไข่ดาวจะเป็นเฉพาะกับแมวดำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้ทำการไปหามา นี่เดี๋ยวผมจะทำกองไข่ดาวตรงนี้เลยนะครับ นี่ทำเป็นกองกองเอาไว้นะครับ ให้แมวมันมานอนนะเราเหลือ cooldown เท่าไหร่เอ่ย2นาที เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะทำการรอนะครับ แล้วเรามาดูซิว่าแมวเนี่ยมันจะมานอนตรงไข่ดาวจริงหรือเปล่านะครับ และเพื่อยืนยันว่าแมวมันจะไม่ไปตรงแพนเค้กนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำการสร้างอันนี้ไว้ วางนะครับ วางแพนเค้กไว้ตรงนี้ตรงข้ามกับไข่ดาวนะครับ ดูซิว่าแมวมันจะเลือกอะไรระหว่างมันนอนนะ อาจจะกินแพนเค้กก็ได้หรืออาจจะกินไข่นะครับ ลองเดาดูแต่จริงแล้วอ่ะมันคือไข่นะครับ มันไม่ไปหาแพนเค้กหรอกเพราะว่าแพนเค้กมันเก่าแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออย่างละ2นาทีแล้ว มาเดี๋ยวเราจะเร่ง speed คลิปให้มันไปเร็วขึ้นแล้วกันนะครับ พอจะสังเกตได้ว่าแมวเนี่ยถ้ามันยังไม่ทำงานมันชอบไปยืนแถวๆแพนเค้กนะครับดูเห็นไหมดูดิอันนี้คือแบบว่ามันเหมือนว่ามันจะได้กลิ่นหอมจากแพนเค้กหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับคือแบบว่าเห็นไหมมันยังไม่ทำงานเลยแต่ใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันทำงานนะครับนี่มีบางตัวแล้วคอยดูนะคอยดูนะทุกคนคอยดูนะมันจะมีตัว I หรือว่าเครื่องหมายตกใจขึ้นดูดูดูมันทำงานแล้วทำงานแล้วแปลกๆทำไมมันเดินมาที่ไข่ทำไมมันเดินมาที่ไข่นอนบนไข่ นอนบนไข่ไอ้นี่ก็นอนบนไข่นอนบนโอ้โห นอนบนไข่โอ้โหทุกคนแล้ว ผมว่าผมทำมันเป็นเนินจนมันแบบว่ามันเดินมาไม่ได้นะดูดิเฮ้ยแล้วทำไมมันเคลื่อนมาตัว <laughs> มันค่อยๆสไลด์มาวงมันอยู่ตรงนี้แต่ตัวมันสไลด์มาอยู่บนไข่ เฮ้ยเป็นไงทุกคน นี่คือความลับของไข่ดาวกับแมวสีดำนะครับ นี่เจ้าแมวตัวนี้เลย บอกเลยนะครับว่าถ้าเราเอาไปทำกับผลไม้หรือว่าผักใหญ่ๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าใหญ่โตโมโหลานแน่นอนเลย เอาที่จริงแล้วนะครับคือที่มันไปนอนตรงเมื่อกี้มันเป็นเพราะว่าไม่เกี่ยวกับแพนเค้กนะครับเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับไข่ดาวนะครับเอาจริงมันไข่ดาวนี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้มีความลับอะไรเลยนะครับมันก็แค่เป็นของประดับทั่วไปนี่แหละแล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นว่ามันมานอนบนไข่ดาวมันเป็นเพราะสิ่งนี้นะเดี๋ยวผมขอเก็บไข่ดาวแป๊บหนึ่งนะมันเป็นเพราะสิ่งนี้พอเราเงยหน้าไปปุ๊บ ใช่ครับชัดเจนมันคือหม้อมันคือหม้อนี้นะที่ความสามารถแมวของมันบ่งบอกชัดอยู่แล้วนะครับว่าทุกๆ3นาทีเนี่ยแมวมันจะเดินไปที่หม้อนะครับแล้วก็จะทำการนอนเป็นเวลาทั้งหมด15วิและพืชที่อยู่ในรอบๆของมันเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น 1.4 1 เท่าเนี่ยแหละความสามารถมันนะครับมันไม่ใช่เพราะว่าแพนเค้กเลยไม่ใช่เพราะว่าไข่ดาวเมื่อกี้เลยคือกูหลอกนะครับโดนกูหลอกแล้วใครที่ดูคลิปนี้นะมาแต่ช่างมันเถอะนี่เดี๋ยวผมจะทำอีกอย่างหนึ่งให้ดูว่ามันเนียนแค่ไหนเราทำการพลิกมันไปใต้ดิน <laughs> เราพลิกมันไปใต้ดินเสร็จปุ๊บเราก็วางไข่ <laughs> แค่นี้เลยนะครับทุกคนก็จะเชื่อผมแล้วนะครับว่าแมวมันมานอนที่ไข่ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรารอแมวมันนอน
2,000 years later.
แมวใกล้จะนอนแล้วทุกคนอาจจะได้เห็นความจริงนี่แมวมาละทุกคนดูนี่มันมาที่ไข่แล้วก็นอนนะ <laughs> คือเอาจริงอ่ะมันไม่ใช่เพราะไข่ดาวแม้แต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเลยเก็บไข่ดาวไปแต่ว่าตรงนี้ยังมีหม้ออยู่นะเอามันขึ้นมาก่อนมันจะมานอนตรงหม้อนะครับดูดิไม่ใช่นอนตรงไข่ดาวนะครับทุกคนนอนตรงหม้อถ้าเราเอาหม้อออก มันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแมวแต่เราไม่มีหม้อแมวมันก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะความสามารถของมันก็คือจะทำงานต่อเมื่อมีหม้ออยู่ในสวนเราหรือว่าวางอยู่ในสวนเรานะครับแล้วทุกคนอยากรู้ว่าหม้อเนี่ยมันหาจากไหนหม้อมันหาจากตรงนี้เลยนะครับก็คือ pumpkin chest นะครับพอเราวางลงไปหม้อจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่มันไม่เห็นภาพหรอกมันดำแล้ววิธีหาเจ้ากล่อง chest pumpkin นี้หาจากไหนง่ายๆเลยครับให้เราทำการมาที่ตรงนี้เลยตรงกลาง map ให้เราทำการส่งอะไรก็ได้ให้แม่มดนะครับแล้วมันจะ drop โอกาส drop กล่องให้นะหรือถ้ามันครบเวลาตรงนี้ปุ๊บเมื่อไหร่นะครับให้มาร้านค้าตรงร้านค้า cosmetic มันจะให้เราซื้อกล่อง pumpkin chest ได้อะไรประมาณนี้นะวิธีหาหม้อนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถของแมวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นอนตรงหม้อนะครับความสามารถที่จริงของแมวนั้นก็คือผลไม้ที่อยู่ในหน้านี้หรือว่าอยู่ในกิจกรรมนี้อีเวนต์นี้นะครับมันจะมีโอกาสใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวผมจะ test โดยการใช้เจ้าต้นนี้เลยนะครับทุกคนนี่ต้นลูกตาเดี๋ยวเราปล่อยกบลงไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องวางหม้อด้วยเอาหม้อมาวางไว้ตรง นี่เอาหม้อมาวางไว้ตรงเมล็ดเลย อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยกบ นี่เราได้ต้น ลูกตามาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยแมวเลยนะครับ ทั้งหมด 7 ตัวนะ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะทำการรอแมวนะครับ ระหว่างรอแมวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเตรียมสปริงเกอร์เลยนะครับสปริงเกอร์ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ แมวมันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวผมจะรอแมวมันเหลือประมาณสัก 8 วิละกันนะครับ ต้องเผื่อเวลามันเดินมาที่หม้อด้วยนะ แล้วผมจะปล่อยกบนะครับ มาเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แมวนั้นแก้ทำงานเลยแล้วกัน ระหว่างรอแมวนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูที่ร้าน cosmetic ของอีเวนต์นี้นะนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับพอผมเปิดเข้ามาปุ๊บ5%ในการออกนะครับก็ใช้ 20 แต้มในการซื้อเจ้ากล่องอันนี้นะเหมือนว่าแมวจะใกล้นอนแล้วอ๋อยังอีก 30 วิอีก 30 วิโอเคเดี๋ยวผมจะทำการปัดสปริงเกอร์ทิ้งไว้ก่อนนะครับเผื่อมันไม่ทันนะนี่วางไปเลยแล้วเดี๋ยวผมจะวาง Grandmaster ที่หลังนะเดี๋ยวจะปล่อยกบก่อนปล่อยกบก่อนเอ้ยยังปล่อยตอนนี้แหละแล้วจังหวะนี้ก็วาง master แล้วก็เก็บมาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้วนอนทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนอนอีกนอนอีกนั่นแหละรอกบร้องรอกบร้อง รอกบร้อง กบ บูมโอ้โหทับตัวกูเลยมันใหญ่ไหมเนี่ยใหญ่อยู่แหละนะ แป๊บหนึ่งมันก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยวเด็ดได้ไหมเนี่ยทุกคนผมเด็ดได้ไหมได้ โอ้โหลูกตายักษ์โอ้มันจ้องคุณอยู่ดวงตานี้กำลังจ้องคุณอยู่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งละกันนะครับทุกคนลองอีกรอบหนึ่งนะเอ๊ะเดี๋ยวแวะไปเช็คน้ำหนักเช็คราคาแป๊บ67โลเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวเช็คราคาก่อนอยู่ที่1ละเท่าไหร่วะมองไม่ทันช่างมันละกันขายแม่งให้หมดไปเลยนะครับลกรอบนี้เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะแต่ผมคิดว่าถ้ามันเป็นเลเวล100นี่น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะสุดกว่านี้นะครับทุกคนถ้าเป็นเลเวล100นะแต่ผมว่ามองแค่นี้ก็โกงแล้วนะครับโกงที่แบบว่ามันมานอนรวมกันอ่ะแบบนึกว่าใช้โปรนะครับนึกว่าใช้สคริปต์ในการวางแมวแต่จริงๆไม่ใช่เป็นความสามารถของแมวมาเดี๋ยวรออีก2นาทีนะครับเพื่อที่จะให้มัน มานอนเนาะจังหวะนี้แหละวางกบเฮ้ยแมวมันนอนบางตัวแล้วบางตัวมันทำงานแล้วเฮ้ยอย่าเดินไปไกลดิอย่าเดินไปไกลดิมานอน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 เฮ้ยอย่าเดินไปไกลสิมันเดินรวมๆกันเดินรวมๆกันนั่นแหละกบไปไหนกบเดินมานี่กบอย่าเพิ่งกบอ้าวกบเฮ้ยโอ้ โอ้เอ้า ชิบหายละชิบหายละ วาร์ปมานี่เลยเหมือนจะมีใหญ่กว่า67โลหรือเปล่าทุกคนว้าวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่หว่าเดี๋ยวลองเก็บอันนี้ละกันนะอุ้ยมันมองผมเพิ่งเห็นว่ามันมองด้วยทุกคนดูดิเฮ้มองเฮ้มองเฮ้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 นี่เก็บมาเลย59โล65โลโอ้โห โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง Moon Cat กันดีกว่านะว่า Moon Cat มันจะเก่งกว่าหรือเปล่านะอยากรู้เหมือนกันนะครับมาเอา Moon Cat มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารอดูแมว combo เดิมเลยนะครับเดี๋ยวเหลือสักประมาณ10วิเดี๋ยวผมจะทำการวางแมวเอ้ยวางกบวางกบ3 12นี่แหละวางตอนนี้แหละแล้วก็ทำการเก็บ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 จากนั้นก็ถือ trowel ขึ้นมาถือ trowel แล้วก็รอหาแมวที่มันนอนด้วยกันเฮ้ยขอ2ตัวก็ได้3ตัวก็ดีตรงนี้เนี่ยแหละ ปักปักปักเอ๊บ อ๋อใหญ่ไม่น่าใหญ่หรอกดูจากสายตาแล้วดูจากสายตาแล้วก็ไม่น่าใหญ่นะทุกคนอุ้ยนอน3ตัวด้วยแต่ผมวางช้าไปอ่ะมันร้องเผื่อมันร้องอีกที โอ้โหเมื่อกี้โดน2หรือโดน3ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ยังเล็กกว่านะครับเพราะดูจากแถบด้านล่างนี้แล้วอันนี้ก็แค่ไม่กี่โลเองเดี๋ยวลองเก็บต้นล่าสุดดูแล้วกันนะอย่างอันนี้เก็บ 34 โล46 โลก็ยังเล็กกว่าแมวดำนะครับเอาเป็นว่าที่ผ่านมานะครับที่แมวมันนอนรวมกันไม่ใช่เป็นเพราะว่าไข่ดาวนะครับเป็นเพราะว่าหม้อนั่นเองนะก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็เท่ากับว่าโดนกูหลอกนะครับ